พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่ง ผมหมอการนิมิตสุข สัปดาห์นี้คือเวลาของการเปลี่ยนผ่านที่ลึกซึ้งของผู้ที่เกิดวันจันทร์ เหมือนได้รับพลังของไพ่3ใบ ที่ไม่ได้มาแบบเบาๆ แต่มาเพื่อเปิดประตูใหม่จากภายในจริงๆสำหรับไพ่ใบที่1พลังใจกล้าหาญนี่คือช่วงเวลาที่จิตใจของคุณจะถูกทดสอบ ไม่ใช่ด้วยความวุ่นวายจากภายนอก แต่เป็นการเผชิญกับตัวตนภายในที่คุณเคยหลีกเลี่ยง มีบางอย่างที่คุณต้องยอมรับ และควบคุมมันด้วยความอ่อนโยน เช่น ความกลัว ความโกรธ หรือความเสียใจ ไพ่ใบนี้จึงเตือนว่าพลังของคุณไม่ได้อยู่ที่เสียงดัง แต่อยู่ที่ความสงบนิ่งเวลาถูกท้าทาย ไพ่ใบที่2 การสิ้นสุดเพื่อการเริ่มต้นใหม่ การ์ดใบนี้เป็นตัวแทนของการจบบทหนึ่งอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่เพราะคุณแพ้ แต่เพราะมันไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป อย่ากลัวหากต้องตัดใจจากความสัมพันธ์ ความเชื่อหรือสิ่งที่เคยมั่นใจว่าดี จุดเปลี่ยนนี้มาเพื่อพาคุณไปสู่สิ่งที่เหมาะสมกว่า คุณอาจร้องไห้ในตอนแรก แต่เมื่อพ้นมา คุณจะรู้ว่าความอึดอัดที่เคยมี มันคือพันธนาการที่กำลังถูกปลด ไพ่ใบที่3 ปริศนาแห่งจิตวิญญาณ จงฟังเสียงภายในและเชื่อในสิ่งที่ไม่เห็นด้วยตา ไพ่นี้ชี้ว่าคุณมีเซนส์ที่ดีในช่วงนี้ แต่กลับลังเลเพราะกลัวว่าจะคิดไปเอง แต่จริงๆแล้วความเงียบและสังเกตคือเข็มทิศหากคุณต้องตัดสินใจให้ถามตัวเองว่า อะไรที่สอดคล้องกับใจจริงๆแล้วเดินไปทางนั้น วิเคราะห์4ด้านสำหรับเรื่องการงาน คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลง หรืออยู่ระหว่างตัดสินใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ใครที่อึดอัดกับทีมเพื่อนร่วมงาน หรือหน้าที่เดิมๆไพ่บอกว่าอย่าฝืนมันถึงเวลาเปลี่ยน คนที่ว่างงานหรืออยากเริ่มอะไรใหม่ๆ ให้เชื่อในสัญชาตญาณ แม้จะไม่มั่นใจตอนนี้ แต่มันจะชัดขึ้นถ้าใจนิ่งพอ หากคุณกล้าปิดประตูเดิม เปิดประตูใหม่ จะเปิดเร็วกว่าที่คิด เรื่องการเงินช่วงนี้ควรระวังรายจ่ายจากอารมณ์ เช่น ปลอบใจตัวเองด้วยการช็อป หรือใช้เงินเพื่อหนีความรู้สึก การเงินยังประคองตัวได้แต่ไม่เหมาะกับการลงทุนใหญ่หรือจ่ายเงินแบบเสี่ยงๆ ไพ่เดทสะท้อนการปิดบัญชีบางอย่าง เช่นการจ่ายหนี้หรือการเลิกรายจ่ายซ้ำๆที่ไม่จำเป็น สิ่งที่จ่ายเพื่อใจสบายอาจไม่ผิด แต่อย่าลืมว่าใจเราควรได้พักจากภายในไม่ใช่แค่การรูดบัตร ความรัก ถ้าคุณโสด ไพ่ในนี้บอกว่าคุณยังไม่พร้อมจะมีใครจริงๆ เพราะใจคุณยังติดภาพเก่า หรือคนในความทรงจำ ช่วงนี้เหมาะกับการอยู่ตัวเอง ทำความเข้าใจว่าคุณต้องการอะไรในความรัก คนที่มีคู่อาจมีความห่างความเงียบ หรือความรู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง ไพ่แนะนำให้เปิดใจคุยอย่างนิ่งๆ ฟังกันจริงๆ ไม่ใช่แค่พูดผ่านๆ และหากมันถึงจุดจบจริงๆ มันจะจบอย่างสงบ เพื่อเปิดพื้นที่ใหม่ให้กับใจทั้งสองฝ่าย สำหรับเรื่องสุขภาพ ร่างกายอาจไม่มีสัญญาณแรง แต่ใจ คือส่วนที่อ่อนล้าและต้องการฟื้นฟู ระวังการนอนไม่หลับแน่นหน้าอกหรือเครียดไม่รู้ตัวไพ่ทั้ง3ใบรวมกันบอกว่าคุณต้องการพื้นที่ว่างให้ได้หายใจ เดินเงียบๆฟังเพลงปิดมือถือพูดกับตัวเองเบาๆว่าไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าหายใจได้ ลึกขึ้นอีกครั้ง สรุปพลังนิมิตประจำสัปดาห์สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นี่คือสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยการสลายเพื่อการเริ่มต้นไม่ใช่เพราะคุณล้มเหลว แต่เพราะคุณเติบโตขึ้นจนบางสิ่งมันไม่สอดคล้องกับคุณอีกต่อไป ทุกอย่างเงียบทุกอย่างปิดฉากและทุกหยดน้ำตากำลังกลายเป็นพลังสำคัญที่ทำให้คุณกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง อย่ากลัวที่จะจบสิ่งที่คุณรู้ว่ามันไม่ใช่เพราะสิ่งใหม่จะเริ่มต้นจากสิ่งนั้นเสมอ ผมหมอการ Karn Nimitsuk ขอส่งพลังใจและแสงแห่งนิมิตให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านไม่ว่าคุณกำลังสับสนหวั่นไหวหรือเหนื่อยล้าขอให้คุณได้พบความสงบในใจ กล้าปล่อยในสิ่งที่หมดเวลาแล้วและก้าวไปสู่เส้นทางใหม่อย่างสง่างามพลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่งผมหมอการ Karn Nimitsuk สวัสดีครับ